ผลงานของเรานะคะ เข้าป่าประมาณ 15 นาทีเก็บกลุ่มหนึ่งแล้วก็มานั่งตัดขานะคะเนี่ย ก็จะเต็มคุถังเหมือนกันนะคะคุถังนี้โอ้ดอกใหญ่อย่างนี้เลยจ้ะ
มันดอกไม้เลยเนาะ
มาเก็บด้วยกันพี่มน
มานุมันดอกใหญ่มาก
โอ้ดู
มากที่ถ่ายให้มาเก็บ เนาะ ขึ้นมายังไม่ทันน้ำเต็มเลยนะ
เพิ่งจะอยู่เราเพิ่งขึ้นขาเขามาเองนะเนี่ย โอ้ยอวบอวบอวบเก็บเอาปันมาเก็บเอาดอกไม้โรดเนาะพี่มนเนาะ ดูในตะกร้านุชว่าทุกคนเอ้ยนี่กี่เต็มเลย <laughs> โอ้โห ดอกมือ ใหญ่คัก โชคดีก็ยังโชคดีนะที่หลงป่ามาเจอตรงนี้นะพูดถึง
ดอกสวยเลยนะ
<laughs> ยังมีบุญวาสนาได้หลงป่ามาเจอของแพงพี่มนมาป่าที่นุชหลงจ้าหลงเยอะๆที่นุชได้เห็ดแตรดำไปเยอะๆแหละ
นุชพา
วันนี้นะคะนุชก็เลยพาพี่มนมา ดูเห็ดแตรดำเกิดขึ้นข้างทาง ทุกคนเอ้ยงามๆดูงามๆเนี่ยได้แล้วที่ไม่ได้ถ่ายนะคะนี่เก็บกันไปแล้ว มันมาคืนอยู่ข้างทางเลย นี่
ออกเต็มเลยนะ
นี่ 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 ป่านี่อลังการมากเลยนี่ยังไปไม่ถึงป่าดีเลย เอาพี่มน ตัดขาดีๆ ทุกคน เห็ดแตรดำค่ะดอกใหญ่เท่าดอกดาวเรืองเลยนะคะนี่ ดูค่ะ ดูแต่ละดอกทุกคนเอ้ย ปันดอกดาวเรืองทุกคนดู โอ้ยสวยมาก นี่ ดูค่ะ ดอกอย่างนี้เลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวไปตัดขานะคะเดี๋ยวเก็บก่อนมันอยู่ลึกมันอยู่รกหน่อย ทุกคนดูค่ะเต็มเลยเห็นไหม นี่ มีแต่เห็ดแตรดำนะคะเต็มเลย อู้ดูดอกนี่ ใหญ่เท่าฝ่ามือทุกคนดูเห็ดแตรดำอะไรใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยอวบอวบอวบ ทุกคนพาพี่มนต์มาดูเห็ดแตรดำดอกใหญ่เท่าดอกดาวเรืองค่ะ นั่นน่ะ เห็นไหม เต็มเลยเนี่ย นู่น
ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่
หอมด้วย
ๆหอมมาก นี่
นี่
ตัดขาเด้อนี่
เก็บแม่ของหนูไปเลย
โอ้ ยเยอะแยะแล้วของหนูก็มีเยอะ
ใช่หรือเปล่านี่ทำไมมันเป็นผล
นี่ เอามันเป็นยังไงล่ะมันใหญ่มาก
วันนั้นเราเจอบอกว่าไม่ใช่
<laughs> มันใหญ่มากตอนนี้รู้แล้ว เนี่ยมันใหญ่มากแล้วมันก็ดูเจ้าตัดขาเด้อ เดี๋ยวหนูนี่ ตามองดีๆด้วยนะเนี่ยตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะ
สีดำไงเนาะ
เนี่ยเต็มไปหมดเลยดูดีๆนะเนี่ยตรงนี้ยาวลงมาข้างล่างเลยวันนั้นแหละที่นุชหลงป่านะคะแล้วนุชมาเก็บไม่หมดที่เนี่ย นุชมาซ้ำ <laughs> นุชมาซ้ำป่าที่นุชหลงจ้า ซ้ำให้มันจำได้ไปเลยค่ะ เนี่ยมีแต่แตรดำทั้งนั้นเลย ขนาดวันนั้นนุชเก็บไปเป็นกระสอบแล้วนะนี่ อันนี้ช้ำ เนี่ยร่องรอยที่นุชมาเก็บไว้ นะคะ วันนั้นมาเก็บไปเป็น ถุงปุ๋ยแล้วนะยังไม่หมดเลยวันนั้นนุชกลัวนุชเก็บไม่หมด อ่ะทุกคนเดี๋ยวนุชเก็บใส่ตะกร้าก่อนเดี๋ยวนุชจะเอาไปกองตัดนะ ทีหลังเดี๋ยวจะตัด นี่โอ้ยดอกใหญ่มาก เก็บเห็ดแตรดำอะสนุกมากดอกใหญ่แบบนี้มันเหมือนเก็บดอกไม้เลยนะทุกคน นี่ เชื้อเขาหลายค่ะตรงนี้ เชื้อเขาเยอะ ตะกร้าเราทุกคนเนอะจะเต็มแล้วเห็ดแตรดำจุดเดียว จุดเดียวจะเต็มตะกร้าค่ะ ตาดีๆเด้อทุกคนดู เดี๋ยวหนูจะไปกองไว้ให้เด้อว่าจุดเดียวตรงเนี้ยนะเราเก็บกันได้เยอะขนาดไหน จุดเดียวเท่านั้นทุกคนเอ้ยเต็มตะกร้าจ้ะเต็มแน่นอน เพิ่งเข้าป่ามาได้10 นาทีนะคะกับพี่มน เห็นไหมนี่ เห็นไหมเนี่ยเห็ดแตดำนะเนี่ย เขาเป็นสีเทาตรงนี้เพราะเขาไม่ค่อยได้น้ำแล้วก็ไม่โดนแดดอยู่ใต้ต้นไม้ สีมันก็เลยเป็นสีเทาๆแบบนี้เด้อ มาเก็บตรงนี้ด้วยกันเร็วๆ เยมนอยู่ตรงนั้นจ้าคู่หูคู่สีของนุช ชอบเข้าป่ากับพี่มนที่สุดเลยนะทุกคน เพราะว่าพี่มนเดินเก่งนุชชอบ ไม่เคยบ่นเลย นี่จะให้พี่มนมาเก็บตรงนี้พี่มนรีบมา เต็มเลย เนี่ย
ขนาดใส่แว่นยังคอมเมนต์ผิดเลย
พี่มนเอ้ยดอกใหญ่ๆเท่ากระมังหนูอยากให้พี่มนเห็นเนี่ยเห็ดแต่ดำอะไรใหญ่ขนาดนี้เบิ้ง มาเก็บเร็วนี่
ทำไมดอกใหญ่ขนาดนี้
เร็ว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 มาเก็บ เก็บให้ท่านผู้ชมดูหน่อยอ่ะ เก็บมาอุ้ยดู ดอกปันดอกดาวเรืองเนาะ นั่นน่ะเต็มอยู่เลยนั่นน่ะเห็นไหม
ดอกบุญเลย ดอกใหญ่มาก
งามอีหลี
เหมือนดอกไม้เลยนะ
สวยมากจะเต็มตะกร้าแล้วแป๊บเดียวเองหนู จุดเดียวก็ยังว่า
เอาไปอบแห้ง
ถึงเอาครุถังมาด้วยไงวันเนี้ย เก็บนะเนี่ยเต็มอยู่ใต้ตรงนี้เลยพี่มนต์เก็บนะ
โอเค
เก็บไปเลยแบ่งกันเก็บเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อ ตาดีๆนะ เต็มเลยนั่นน่ะเห็นปะข้างหน้าพี่มนต์น่ะเต็มเลย สีมันจะออกคล้ายๆสีเทาๆสีใบไม้นิดนึงเด้อทุกคนนะ
ใบไม้ร่วงเลย
เดี๋ยวจะให้ดูในตะกร้าเด้อ ไก่เต็มแล้วตะกร้านุชน่ะ
เต็มหมดแล้วนะ
วันนี้ ตั้งใจมาหาเห็ดมันปูเห็ดดำ เห็ดแตรดำ พี่มนต์เก็บไปเลยนะตรงนี้เดี๋ยวหนูจะไปทางนู้นแล้วหนู ดูจ้ะ
ดอกใหญ่มากเนาะ
ดูตะกร้าพี่มนต์สิคะ
ดอกใหญ่เนาะ
เพิ่งมากัน10 นาทีเองเนาะพี่มนต์เนาะ
จ้า
หอมมากเลย
จะลองไปทำ
นี่ขนาดวันนั้นนุชเก็บไป2 กระสอบแล้วนะนี่ วันที่นุชกลัวๆนะนุชแบบว่า มันก็ค่ำๆนุชก็ยุมเอายุมเอายุมเอาดึงเอาดึงเอาเลยจ้ะก็รู้ตัวอยู่ว่าตัวเองเก็บไม่หมดก็เลยพาพี่มนต์มาวันนี้แหละว่าจะมาเช็คป่านี้อีกรอบหนึ่งเห็ดน่าจะเยอะ นะ เดี๋ยวจะปัก location ไว้แล้วก็ จะให้ GPS พาออกจากป่า นะคะจะได้ไม่หลง วันนี้นุชเอา power bank มาชาร์จแบตเตอรี่ท่านี้แบตมันจะได้ไม่หมดทุกคนเอ่ย ทุกคนดูนะนี่ ดู นี่ นี่ค่ะ ไม่ธรรมดาเด้อเห็ดดำจุดเดียว จุดเดียว นี่ค่ะ
ทำเล่นกีฬาด้วยบ้านนะ
นี่ เกือบเต็มตะกร้าเลย โชคดีก็ยังโชคดีนะที่หลงป่ามาเจอตรงนี้นะพูดถึง
ดอกเขียวเยอะนะ
<laughs> ยังมีบุญวาสนาได้หลงป่ามาเจอของแพง และดอกยังใหญ่นะตั้งแต่เก็บเห็ดแตรดำมาไม่เคยเจอดอกใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยเนี่ยครั้งแรกเลยเจอดอกโอ้ยใหญ่อลังการปะนี่ อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่เด้อถ้ามาไม่ได้เจอดอกแรกจะไม่เจอดอกที่สองนะ เนี่ยแล้วดอกขาแบบนี้ นุชว่านุชเดินเหยียบไปแล้วขาถึงเละแบบนี้ เนี่ย ป๊าดดูตา ดูจ้า เดี๋ยวนุชจะเปิดให้ดูนี่ มันเห็นยากนิดนึงทุกคนเห็นไหม เนี่ยดอกอย่างใหญ่เลย ต้นบลูเบอร์รี่มันบังเลย เก็บเอาปันมาเก็บเอาดอกไม้โรดเนาะพี่มนเนาะ ดูในตะกร้านุชว่าทุกคนเอ้ยนี่กี่เต็มเลย <laughs> วันนี้นุชเอาครุถังมาด้วยเด้อ เอาถังมาอันนึงแล้วนุชก็เอาถุง กระสอบ <laughs> มาอันนึงจ้า เตรียมพ่อมาวันนี้ ตอนนี้คลานเก็บเห็ดกันแล้วนะคะ โอ้โห ดอกมือ ใหญ่คัก มีอีกไหมเปิดดูดีๆ บ้านอะหอมมากเลยหอมแต่เห็ดแต่ดำ
กลิ่นหอม กลิ่นหอมแรง
อันนี้ที่กำลังเพิ่งจะขึ้นน้อยๆก็มี เต็มตะกร้าเลยจ้ะ
ดอกใหญ่เลย
ตรงนี้
ดอกใหญ่จริงๆนะ
วันนั้นมาเห็นคนเดียวตื่นเต้นมากคือใหญ่กว่า
อืม
รุ่นนี้อีกไอเพราะว่าหนูจะ เห็นอันใหญ่ๆก็เลยจะเก็บอันใหญ่ๆไปก่อนแม่นบอ <laughs> อันนี้ก็ยางใหญ่
แม่นเลยอันนี้ก็ใหญ่นะ อันนี้ใหญ่มาก
ข้างหน้าพี่อีกนะพี่
อืม
นั่นน่ะเห็นปะ
อืม
ผีแม่มันปูตกใจหมด
เฮ้ย นึกว่างู
บอแม่น โอ้ยดอกนี้งามเลย
เกือบ <laughs> เกือบ <laughs>
จับไปจับขาเฮ็ดนิ่มๆข่อยตกใจข่อยขึ้นไปข่อยจับทาก <laughs> อย่ามุนกะยาน
พี่ไม่ได้นึกอะไรพี่นึกถึงงูอย่างเดียว
บออย่าไปนึกถึงมันไม่มีหรอก
อืม
นันเดเจ้าบ้องมาเห็นแต่นั่นน่ะ
อืม
สองดอก
ตรงไหน
เก็บเห็ดดำกับยายมนนี่ต้องเช็คดีๆนะยายมนมอง
อืม
ไม่ค่อยเห็นบางทียายมนก็พลาดนะจ๊ะ
อืม ขนาดใส่แว่นตายังผิด สวย
ถ่ายคนสวย สายคอยเห็นเมื่อกี้ดอกนึง
โอเค
เก็บจนจะหมดแล้วทุกคนเอ้ย พี่มนต์สองคนได้คนละตะกร้าแล้วนี่ นี่ มันต้องเปิดหาเดี๋ยวมันอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ เห็ดก็สวยคนก็สวย
จ้า
โอ้ยจะมีใครหมั่นไส้บ่น้อยนี่ก็ได้
<laughs>
ว่าวเล่นซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยว่าวม่วนๆเล่นๆซื่อๆเอ้ยอย่าไปเครียดหลายชีวิตฮาไฮฮาปาร์ตี้
อืม จ้าเนาะเรื่องจริง อืม
หมดหรือยังพี่
อืม มันมีอย่างเนาะ
เออป่ะ เดี๋ยวเข้าไปต่อหารอบๆนั่นละ กลุ่มเดียวนะคะที่นุชเก็บเมื่อกี้นะคะที่นุชหลงป่าแล้วนุชก็ไปแล้ววันนี้นุชพาพี่มนต์มากลุ่มเดียวยังไม่ได้เต็มตะกร้าอีกแล้วมีแต่ดอกใหญ่ๆที่ทุกคนเห็นแล้วนี่
อ๋อเต็มแล้วผม
นี่ของพี่มนต์ ของพี่มนต์นี่ตอนนี้พี่มนต์ก็กำลังนั่งเก็บแตรดำอีกนะคะ นางเดินมาเจอข้างบนอีกนี่ดอกใหญ่ๆงามๆสวยอันนี้เนาะ
อ๋อเต็มแล้ว
อันนี้ดำปีเพราะอะไรรู้ป่ะมันได้น้ำดีตรงเนี้ย
อ๋อมันชุ่ม
มันอยู่ตรงมอสงาม วันนี้เก็บเห็ดสนุกยังไม่เหนื่อยเลยนะพี่มนต์ได้เห็ดจะเต็มตะกร้าแล้ว
ยังไม่ถึงทีเลย
ยังไม่ถึงไหนเลยเพิ่งเข้าป่ามา10 กว่านาทีเองค่ะนี่ค่ะ ผลงานป่าวันนี้นะคะป่าสวยมากทุกคนน่าเดินมากเลยป่า เดี๋ยววันนี้นะคะนุชจะพาพี่มนต์สำรวจหาเห็ดมันปู นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไปเจอเห็ดมันปูเป็นแผงๆงามๆไหมตอนนี้เราก็ปลื้มประทับใจกับเห็ดไตรดำไปแล้วเพราะเราได้เยอะแล้ว นะคะ
อุ้ยเดี๋ยวค่อยเอา
วันนี้คุณพี่มนต์เขาก็จะเก็บเห็ดหนังไก่ด้วย
เดี๋ยวพี่จะไปเก็บ
เดี๋ยวมันก็ไปเจอเป็นกอๆเยอะแยะ
เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ
พาทุกคนเดี๋ยวหนูจะพาพี่มนต์ไปนั่งกินน้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ไปหาบอลชีก่อน แล้วเราก็จะไปมองว่าเราจะไปต่อฝั่งไหนดีเนาะไป พูดไม่ทันขาดคำดูมาเจอมันปูดอกอย่างใหญ่
เหลืองอลาม
โอ้ย เดี๋ยว ให้ดู โอ้โหดอกใหญ่อย่างนี้เลยจ้ะ
มันดอกไม้เลยเนาะ
มาเก็บด้วยกันพี่มนต์
มานุพี่ถ่ายให้นุชเก็บ
โอ้โหมาเป็นพุ่มเป็นกอเลยจ้ะดู นี่
โอ้ดอกใหญ่มาก
โอ้ดู
มากพี่ถ่ายให้นุชเก็บ
สวย มาทุกคน เก็บเห็ดมันปูด้วยกันค่ะ เจอเห็ดแต่ดำกลุ่มเมื่อกี้แล้วเสร็จแล้วนะคะโอ้เดินมาเจอเห็ดมันปูอีก ดอกสวยมาก ข้างบนนี่ชุ่มน้ำดีจัง
ดอกใหญ่ด้วยเนาะ
วันนี้เอากระแป๋งมาเลยนะจ๊ะจะบอกให้ เตรียมพร้อมอย่างดีอ่ะ ที่จริงว่าจะเอามาสองกระแป๋งจะมาให้พี่มนต์อีกกระแป๋งหนึ่ง
<laughs>
<laughs> พี่มนต์บอกว่าเขาจะเจอเห็ดหลายปะนันบ่ ป่าใหม่เด้อป่าใหม่ทุกคน เราไม่รู้นะว่าเห็ดมันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะอันเนี้ยป่าใหม่ ลุ้นกันแหละ
เก็บว่าไม่เก็บเลย เราก็เจออีก ขึ้นมายังไม่ทันน้ำเต็มเลย
เพิ่งจะอยู่เราเพิ่งขึ้นขาเขามาเองนะเนี่ย ยังไม่ได้เข้าป่าดีเลยเพิ่งอยู่ตีนเขา ขาเขาตีนเขา พี่มนไปข้างหน้าแล้วร้องกรี๊ดเลยเด้อ ป่าสวยๆวันนี้ มาเข้าป่าสองคนก็ชื่นใจทุกคนเอ้ยมันไม่ค่อยกังวลมันไม่วังเวงเวลาได้ยินเสียงนกร้องหรือว่า โอ้ยอันนี้แฉะไปนิดนึง เวลาได้ยินเสียงนกร้องหรือว่าเสียงอะไรแบบเนี้ย บางทีเข้าป่าคนเดียวมันวังเวงเด้ทุกคนต้องมาลองเขาเองจะรู้ <laughs> มันวังเวงบางป่าน่ะ ยิ่งเฉพาะป่าใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยน่ะ สีเหลืองสวยสดเป็นสีเหลืองไข่เลย ค่อนข้างชุ่มหน่อยนะคะตรงนี้ต้องเอาไปตากหนังสือพิมพ์สัก 2-3 วันเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเห็ด ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนุชจะเอาเห็ดมันปูใส่ตะกร้านะคะแล้วนุชก็จะเอาเห็ดดำ มาเปลี่ยนใส่ถังนี่นะคะทุกคน ทุกคนเอ้ยวันนี้ มาเดินป่ามีความสุขมากเจอเห็ดง่ายมากเลยดูอะเจออีกแล้วดอกใหญ่ๆเลยอะ แล้วป่าสวยมากทุกคนวันนี้ เสียงนกกระเพาะแดดกระส่องโอ้ มีความสุขเดี๋ยววันนี้จะพาพี่มนไปหาเห็ดมันปูสัก 3,000 ดอกข้างหน้า จ้าทุกคนนุชจะเปลี่ยนตะกร้าเปลี่ยนถังแล้วนะคะจะเอาเห็ดดำใส่ถังครุถังแล้วนุชก็จะตัดขาเห็ดดำด้วย นี่ กลุ่มเดียวเมื่อกี้นะคะ กองหนึ่งเนี่ยแหละค่ะนี่ นุชก็จะเอาเห็ดเหลืองนะคะใส่ตะกร้าค่ะ เพราะว่าเห็ดเหลืองมันช้ำง่ายนะคะ เห็ดดำเขา ค่อนข้างเบานะคะใส่ถังเอาค่ะ โอเคทุกคนมาตัดเห็ดตัดขาเห็ดดำที่นุชบอกว่านุชจะพาตัดขาเห็ดดำให้เก็บเสร็จก่อนนะเพราะมันเยอะมากแล้วมันก็แบบว่าอยู่ใต้ต้นบลูเบอรี่มันก็เลยจะแบบว่า ตั้งขากล้องเก็บทีละดอกสองดอกยากนะคะเดี๋ยวเรามา ตัดขากล้องไว้ตรงนี้แหละนะคะเราก็ไปถึงบ้านก็ไม่ต้องทำความสะอาดแล้วนะคะอบเลย นุชก็แช่แข็งนะคะเห็ดแต่ดำไปส่วนหนึ่งเอาไว้กิน ตัวเองส่วนตัวก็จะไม่อบแห้งถ้าจะเอาไว้กินเองจะแช่แข็งรสชาติมันจะไม่เปลี่ยนแปลงง่ายเหมือน เห็ดอบแห้งเห็ดอบแห้ง รสชาติมันก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนออกไปนิดนึงนะคะแต่ว่ามันจะหอมมากๆเลยนะคะเห็ดแต่ดำเวลาเราอบอะทุกคนเอ้ย ขนาดตอนไม่อบเนี่ยเอามาดมเนี่ยหอมมากเลยค่ะ ดูเยอะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆกับพี่มนเนาะตอนนี้เราเพิ่งจะเข้า ปากป่ามานะคะยังเดินไม่ได้ไกลเลย ก็พาพี่มนมาซ้ำจุดลอยที่นุชหลงป่าแล้ว ทางป่าทางออกป่าแล้วนุชมาเจอเห็ดแตดำนั่นแหละนุชก็เลยจำได้นะคะ ก็เลยให้เจอรี่นะคะขับรถมาส่ง จุดที่นุช ออกจากป่าวันที่นุชหลง ก็ดวงดีโชคดีที่มาเจอเห็ดแตดำตอน ทางออกไงมันก็เลยเป็นกลุ่มที่จำได้ง่ายเนาะ พี่มนบอกโอ้โหเห็ดแตดำอะไรดอกใหญ่เท่ใหญ่อีหลีเด้อค่ะ ดูต้นละดอกทุกคนไม่ธรรมดา เนี่ย นี่ แต่ละดอก สวยมากนี่ดูดอกนี้นะคะเนี่ยอย่างนี้เลยนะที่นุชเก็บไปชุดแรกที่นุชว่านุชหลงป่านุชเจอแต่ดอกอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย หมานเนี่ยทุกคนดูสิ ไส้ไม่ธรรมดาเลยเห็ดแตดำอะไรไส้ใหญ่เท่ามือคน นี่
การเล่นอย่างละดอกสองดอก
เดี๋ยวเราจะเดินไปหน้ากัน วันนี้เดินไปชิวๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบเพราะว่าเดี๋ยวแฟนพี่มารับพี่ตอนช้า
มารับช้าไงเราต้องอยู่ในป่า
<laughs> แต่เราต้องออกจากป่าก่อนค่ำ เราจะได้ไม่ตื่นเต้นกันมาก
ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ เก็บไปเลยนะเห็ดหนังไก่ถ้าเจอน่ะ
อันนี้ใช่ไหมเหมือน
ที่มีขนข้างล่างใช่ไหม
อ๋อมีผล
สังเกตง่ายๆมีขนข้างล่างสีมันจะออกสีครีมๆขาวๆส้มๆก็ใช่มันมีสองพัน สอง
แต่กินได้ทั้งสองพัน
ใช่กินได้ทั้งสองสายพันธุ์
เอาพันไหนอร่อยที่ละ
สีออก สีไข่ไข่ขาวๆนวล
อ๋อแบบนี้จะอร่อยกว่าใช่ไหม
ๆมันแน่นกว่า มาทุกคนเอ้ย ปีนี้เป็นปีที่หมานเห็ดแตรดำมากเป็นปีแรกที่ได้เก็บเห็ดแตรดำเด้อทุกคนมันได้จะหากันง่ายๆนะมันหายากนะ มันไม่ได้ขึ้นทุกป่าไม่ได้ขึ้นทุกไอ้นี่นะ มันขึ้นเป็นบางป่าเด้อมันมีเชื้อเป็นบางป่า แต่ว่าถ้ามันเคยขึ้นแล้วนะมันก็จะขึ้นนั่นแหละ ดูดอกนี้ไหม สะอ่อนเห็ดแต่ดำ หอมมากๆเลยนะทุกคนเอ้ย เห็ดแต่ดำอ่ะ หอมกว่าเห็ดคันตาเรนเห็ดมันปูอีกมันหอมมาก ฝรั่งเขาชอบเอาไปทำซอสสเต็กนะคะกินกับสเต็ก
เขาบอกว่าอร่อย
หอมอร่อยฝรั่งชอบ
ออกเป็นปืนแล้วเดี๋ยวนี้นุช
มันออกอย่างนี้แหละเห็ดหนังไก่ถ้ามันออกนะ มันจะออกแบบ
มันจะเป็นเอาไม่เยอะเลย เอาไปทุกดอก
มีมาเอาอยู่ในกระเป๋า
เพราะว่ามันเต็มแล้วไง
เปิดกระเป๋าเอาโลด เอามาเป็นม้วนเลย ถุงนะ
อยู่ข้างนอกข้างใน
ข้างใน นี่แหละเอาไว้มาแยกชนิดเห็ดเผื่อว่าได้เจอเห็ดดำเห็ดขาส้มก็แยกชนิดกันเอาปนกันไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวตอนไปทำความสะอาดมันยาก อุ้ยขาอวบอวบปรุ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 อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะ มันหอมจริงๆทุกคนเอ้ยเห็ดแตดำนะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้เก็บค่ะ ดูดอกนี้นะคะแม่เจ้า ดูค่ะ ดูความสวยงามโอ้ยวันนี้ปลื้มใจได้มาโชว์เห็ดแตรดำให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่ เป็นช่อดอกไม้สวยจริงๆทุกคนเอ้ยสะอ่อนเลย มันอาจจะดูไม่สวยในสายตาใครบางคนที่แบบว่าอุ้ยทำไมมันดำน่ากลัวนะแต่ในสายตานุชคือเขาสวยมากจริงๆเลย ผลงานของเรานะคะเข้าป่าประมาณ15นาทีเก็บกลุ่มหนึ่งแล้วก็มานั่งตัดขานะคะเนี่ย ก็จะเต็มคุถังเหมือนกันนะคะคุถังนี้ นี่เห็นไหม ตอนนั้นพี่มนต์ก็กำลังเก็บเห็ดหนังไก่ บรรยากาศดีดี
เห็ดหนังไก่จ้ะ
ถ้ามันออกมันจะออกอย่างนี้แหละมันจะออกเป็นกอเป็นดอก
แต่ไม่
อันนี้แหละจ้ะอันนี้สายพันธุ์นี้แซ่บ
แต่เอาไม่เยอะหรอกเอา
เอาไปเลยกองนี้เอาแต่เป็นดอกใหญ่ๆก็พอ เอาไปเลย เดี๋ยวไปต้มทอดแข็งผัดกะเพราหรือต้มยำกาแฟอันนี้ คนไปดูพี่มนเก็บเห็ดหนังไก่ค่ะมาดูเห็ดหนังไก่นะคะทุกคนเป็นกอๆเลยนางเก็บได้ถุงหนึ่งแล้ว <laughs> เต็มยังงามนะนี่เห็นไหม นี่ ขูดขนเรียบร้อยใส่ไปเขาจั๊ว5 ดาวนะคะสวีเดนเนี่ยเรียกทักสวามนะคะเวลามันขึ้นกันเป็นกอเป็นก้อนเลยเห็นบ่ นะพี่มนข้างหลังพี่มนอีกนะให้ท่านผู้ชมเบิ้งดิ เป็นแถวยาวไปนั่นนะ นั่นยาวไปนู่น เต็มป่าถ้าว่าเวลามันขึ้นป่าแถวบ้านนุชนะเห็ดนางไก่หลายอีหลี ถ้าว่ามีคนเขารับซื้อนะรวยเลยนะเห็ดนางไก่นี่
ออกอ๋อเยอะ
เนาะ เก็บไป
รู้สึก
ปาดบานเท่าจานชาม
แสดงว่ามันชุ่มชื่นดีนะนี่
ใหญ่เท่าไอ้นี่เลยทุกคนใหญ่เท่าเห็ด
ใหญ่เท่าหน้านะ
<laughs> ใหญ่เท่า นี่ค่ะ เราเดินต่อมาแล้วค่ะนู่นค่ะทุกคนปะเดี๋ยวเก็บ
บางทีมันไปตรงนี้เนาะ
มาค่ะทุกคนเก็บจ้า พี่มนต์ไปเดินไปหน้าไปเจออีก 3,000 ดอกเด้อ ทุกคนดูอะใหญ่ขนาดนี้เลยอะ นี่ เจอแต่เห็ดไส้ใหญ่ดอกใหญ่เด้อ ป่าใหม่นะจ้าป่าใหม่จ้า เต็มตะกร้าอีกแล้วเนาะมือนี่เนาะ โอ้ย อุ้ยอันนี้กำลังน้อยๆเลยไม่ได้เก็บเนาะไว้ก่อนเถอะทุกคนเอ้ยอันน้อยๆ วันนี้มีลมมีแดด เข้าป่าสบายมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยร้อนอากาศกำลังดี นี่ค่ะ มันปูดอกใหญ่ๆเมื่อกี้นะคะ เหมือนดอกดาวเรือง มาดู เห็ดขาสมเป็นแผงเต็มเลยพาพี่มนต์มาเก็บว่าเจอแต่ดอกสองดอกสามดอกกลุ่มน้อยๆมานี่อยู่นี่จะโอ้โหพี่มนต์มาดู พี่มนต์เต็มเลย ว่าแมนใบไม้เด้นี่เห็ดเด้
อุ้ย ออกเป็นแผ่นเลย
นั่นเบิ้ง นั่น ยาวไปพูดนุ่น
ออกเป็นแผ่นเลยเนาะ
คุณ เก็บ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 พี่มนต์
โอ้ยนู่น
อู้เต็มป่าเห็ดขาส้ม
มาตรงนี้ดู นู่นนู่น
ยาวไปนู่นเลยเต็มไปหมด นี่พี่มนต์ดูสินี่ใต้ต้นนี้โอ้โหขาส้มเต็มเลยจ้ะ
ก็เก็บไปเลย
อู้ เป็นแผงๆเลย ทุกคนเอ้ย
เก็บใหญ่ใหญ่เลย
โอ้ยมาเบิงเด้อพ่อแม่พี่น้องดอกใหญ่ๆนี่มา เบิงจะรวบให้เบิง จะรวบให้เบิงนี่ดอกใหญ่คักนี่ นี่ โอ้โหเต็มเลยจ้ะ เก็บเลยพี่มนเยอะขนาดนี้ใครจะเก็บหวาดเก็บไหวเนาะหลายขนาด
เก็บเอาแบ่งกัน
งามนะนี่เฮ็ดนี่หายากเด้อบ่แม่นหาง่ายๆเด้อ
มันเยอะ
โอ้โหนี่ ดอกใหญ่มากนู่นเต็มยาวไปนู่นเห็นปะ นู่นยาวไปนู่นขาส้มเป็นกอๆเลยเวลาเดินต้องเดินดีๆนะเนี่ยมันจะเหยียบ ทุกคน